เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ นักศึกษาคะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จก็คือการคูลดาวน์นะคะ ถ้าเป็นการวิ่งเราก็จะวิ่งเหยาะๆวิ่งช้าลง ยืดกล้ามเนื้อนะคะ แต่ถ้าเป็นโยคะเนี่ยมีคูลดาวน์ไหมอ่าเรามาถามอาจารย์เกื้อกันนิดหนึ่งนะคะ อาจารย์เกื้อคะ ถ้าเราฝึกโยคะเสร็จแล้วเราปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ยโยคะมีการคูลดาวน์เหมือนการวิ่งไหมคะ
มีค่ะ โยคะ อาจจะต่างจากที่วิ่งตรงที่ พักไปเรื่อยๆและสุดท้ายก็ยังพักอีกนะคะ
อ๋อค่ะ
เออเพราะฉะนั้น
แสดงว่ามี cool down เหมือนกันอ่าค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเอ่อท่าที่เขาคูลดาวน์สุดท้ายกันเนี่ยเขาเรียกว่าท่าศพค่ะ
ท่าศพ
ท่าศพ ใช่ก็คือ ให้เรานึกภาพว่าตัวเองเป็นศพนี้ก็คือปล่อยตัวเองเต็มที่เลยใช่ค่ะปล่อยแขนปล่อยขาปล่อยทุกอย่างในร่างกายเลยเหมือนศพที่
นอนนิ่งไปเลย
เอ่อ ไม่ไม่ต้องรับรู้อะไรไปเลยนะคะก็คือให้ร่างกายพักได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นท่าของการนอนนะคะเป็นท่าของการนอนแล้วก็ยืดร่างกายแบบสบายวางแขนวางขาที่แบบที่เรารู้สึกสบาย แล้วสำคัญก็คือการให้ความรู้สึกค่ะการให้ความรู้สึกกับส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนกับ การที่เอาใจ ไปอยู่กับส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็บอกกล่าวว่าให้ทุกส่วนของเราได้ผ่อนคลาย ท่านี้เนี่ย มีความสำคัญนะคะที่ที่เราจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คือการเอาความรู้สึกไปจับ แล้วก็ให้นักศึกษาลองสังเกตตัวเองเนาะถ้าว่าเวลานักศึกษาฝึกแล้วก็วันนั้นเนี่ยรู้สึกว่านักศึกษาเนี่ยยืดเหยียด ส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันยังรู้สึกเกร็งอยู่แล้วเราเอา ความรู้สึกไปจับในส่วนนั้นแล้วก็บอกว่าผ่อนคลายผ่อนคลายมากกว่าส่วนอื่นๆนะคะ เราก็จะได้ผ่อนคลาย ที่มันเท่ากันไปหมดซึ่งเพราะนั้นมันจำเป็นนะคะเรื่องนี้มันจำเป็นที่ที่ในในเรื่องของโยคะที่เราจะต้องแบบ มีความรู้สึกแล้วก็รับรู้ความรู้สึกของร่างกายแล้วก็ให้ความแล้วก็บอกกล่าวถึงการที่ผ่อนคลายนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้น ท่านี้ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากก็คือเป็นการนอนอย่างสบายๆนะคะ
ค่ะ นอนราบลงไปเลยค่ะ
นอนราบ ตรงไปเลยค่ะแล้วก็ ขาก็ห่างกันแบบพอประมาณที่เรารู้สึกสบายก็หายฝ่ามือขึ้นนะคะแล้วก็ หลับตา นะคะแล้วก็ บอกกล่าวความรู้สึกของตัวเองกับส่วนต่างๆถึงการผ่อนคลายนะคะทำคนเดียวเราก็บอกคนเดียวนะคะ ผ่อนคลายใบหน้า นะคะ ผ่อนคลายส่วนไหล่ ผ่อนคลายกระดูกสันหลัง ผ่อนคลายกระดูก ส่วนก้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ขา ผ่อนคลายเข่า จนผ่อนคลาย ฝ่าเท้านะคะ เพราะนั้นท่านี้นักศึกษาอาจจะใช้เวลานานกว่าท่าอื่นๆจนรู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลายแล้วก็ในขณะเดียวกันเหมือนกับว่าเราได้เก็บพลังจากการทำโยคะนะคะดังนั้นก่อนที่จะออกจากท่านี้นะคะก็ยืด เหยียดร่างกายอาจารย์โบเอามือประสานกันนะคะไว้บนเหนือศีรษะแล้วก็ ยืดตัวขึ้นนะคะหายใจ หายใจเข้าแล้วยืดยืดตัวนะคะยืดแขนยืดขานะคะโดยใช้ส่วนกลางของลำตัวเป็นเป็นส่วนกลางนะคะที่จะแยกร่างกายทั้งสองส่วนออกจากกันนะคะยืดให้สุดเลยนะคะแล้วก็ หายใจออกผ่อนคลายแล้วหายใจเข้าทำแบบนี้สักสามครั้งค่ะอาจารย์โบ แล้วก็ยืดนะคะยืดแขนยืดขายืดให้สุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ยืดอีกครั้งหนึ่งนะคะหายใจเข้า ค่ะ จากนั้นก็ ตะแคงนะคะตะแคงด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ยกเข่าขึ้นแล้วเอามือค้ำยันยกตัวเอง นะคะ
แขนด้านซ้ายยกเข่าขึ้น
ตะแคงอาจารย์โบตะแคงด้านไหนก็ได้ใช่
เอามือค้ำยัน
ค่ะ แล้วก็ เพื่อที่ พอหลังจากเสร็จทุกอย่างมันเหมือนเป็นการที่เราจะเก็บพลังไว้นะคะก็คือเป็นท่าที่นั่งสมาธิสัก หนึ่งถึงสองสามนาทีนะคะเพื่อที่ เ, เก็บพลังจากการทำโยคะแล้วก็ ผ่อนคลาย ตัวเองอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่
อ่า
เราได้มีพละกำลัง ที่ได้มา ฝึกโยคะกันได้ในวันนี้ แล้วก็จะมีโอกาส
อืมค่ะ
ในการฝึกในครั้งต่อๆไปนะคะเป็นการเป็นการแบบขอบคุณร่างกายนะคะ
ค่ะ
เคารพโยคะนี่ก็คือสิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการเคารพตัวเองนะคะ เราทำได้แค่ไหนเราก็ภูมิใจกับตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้วขอบคุณร่างกายที่ให้เราได้ กระทำอย่างที่เราตั้งใจค่ะ ขอบคุณค่ะนักศึกษาแล้วค่อยเจอกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ